กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง อุ้ย แก๋งอ่อมปากหนามป้อแม่พี่น้องเนาะ แก๋งแบบปี้น้องตางภาคอีสาน อบเอาป้อแม่พี่น้อง มันอบ <laughs> อันนี้ก็อยู่ก๋างแจ้งๆ แดดๆ เลยป้อแม่พี่น้อง แต่แดดมันโดนเมฆบัง มันจะส่องมาละป้อแม่พี่น้องเนี่ย กิโลป๋าย บดๆ แดดๆ จะตกก็บ่ตก หอมผักชีลาวลำเหมาะขนาด เอาไปตุ๋นก่อน เปื่อยขนาด ป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศตุ้งนา <laughs> บ้านต้อมเจี๊ยะ ถ้าแล้วนาก็เข้าป่า เปื่อยขนาด ลูกจายคนโตมาแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง เลิกโรงเรียนแล้ว เป๋นคนน้อยอยู่ในต๊อง <laughs> ได้ 1 เดือนแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง พริกกะเหรี่ยงแก่นน้อยนี่เผ็ดขนาดนะ ป้อแม่ปี้น้อง เม็ดน้อยๆ นี่ โอ้โห ฉุนคือคิวงัดๆ 2 ขวบ วัยก่ำลังหัดอู้ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นในลำป้อแม่ มันลมมาพ่อง ป้อแม่ปี้น้อง ลมมาเย็นๆ เอาปากหนามไปตุ๋นไปเปื่อย ป้อแม่พี่น้อง ปากหนามไปตุ๋นไปเปื่อย เพื่อมาอ่อม มาอ่อมกำ บรรยากาศ เหมือนนั่งตากแดดนะ ป้อแม่พี่น้อง มันตก จะตกก็บ่ตก อ่อมแบบอีสานก็หอมผักชีลาว หวานน้ำผัก ใส่ต้นหอม แต่อ่อมแบบจาวเหนือก็หอมๆ เผ็ดๆ ป้อแม่พี่น้อง ละอ่อนวัย 2 ขวบ ป้อแม่ปี้น้อง <laughs> วัยก่ำลังฮ้าย
เอายายวิ่งไปก่อนแล้วนะ ไป ไปเร็ว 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 ไม่อยู่แล้ว
ตี้แต๊ต้องใส่ผักนักๆ ป้อแม่ปี้น้อง อ่อมแบบอีสานเนาะ หอมผัก หวานน้ำผัก ลำเหมาะ กึ่งๆ นั่งตากแดด ป้อแม่ปี้น้อง กองเตือนจะตัดแหมแล้ว <laughs> กองฮ้อนล้ำเนาะ เตือน ก็ต้องขอตั๋วล่ำลาก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง นกกางเขนปกติมานัก ป้อแม่ปี้น้อง ตี้บ้านต้อมปกติมีห้าตั๋ว เดี๋ยวนี้เหลือสองตั๋วละ ต้อมแมวถ้าจะจัดก๋าน ป้อแม่ปี้น้อง เพราะว่านกกางเขนนอนต๋ามต้นไม้แล้วแมวมันขึ้นก๋ำแปง ขึ้นเก๊าไม้ได้ แล้วก็เก๊าไม้บ้านต้อมมันบ่สูงเนาะ ขนฟงขนฟุ้งหมด ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แมวก็ได้ แมวมาจากใดบ่ฮู้เนาะ ขย้ำนก ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนตี้หลับอะนะเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ต๋อนตี้นกหลับนะ แมวนะ จะย่องมา เหลือสองตั๋วแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง สามตั๋วนี่เรียบร้อยไปละ เสร็จแมวไปละ แมวเป๋นแมวจรหรือว่าแมวหยังบ่ฮู้ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าเนาะ ก็เฮาเลี้ยงเฮาก็เอ็นดูเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เอ็นดูนก โอ้ กู้เตื้อก็บินมานะ ห้าตั๋ว ผลัดกั๋นมาเนาะ เดี๋ยวนี้เหลือสองตั๋วละ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ โอ้ ตึงว่า ก็โอเคเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กล้องจะดับด้วยเนาะ แล้วมันแดดส่องแล้วก็เมฆบัง แล้วมันอบๆ ป้อแม่ปี้น้อง เมฆขาวๆ บังอะเนาะ เหมือนภาวะกล้องดับ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้ามาลุ้นกั๋น มันจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม